สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์เนาะศุกร์สุดสัปดาห์มื้ออื่นวันวันเสาร์นี่ กะ คุยกันไว้กับพ่อน้องเจสสิก้านะพี่น้องเอาคือบ่ไปล่ะ กันไว้กับพ่อน้องเจสสิก้าว่าวันเสาร์นี่สิไปยอร์กเนาะพี่น้องสิไปขายของเมืองยอร์กเนาะผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็ สามารถเข้าไปอุดหนุนได้เด้อพี่น้อง <laughs> พามาถ่ายบรรยากาศทางนอกให้เบิ่งแหน่พี่น้องเพราะว่าอันบ่ได้เห็นแดดโดนแล้วนะ แต่ว่าก็ยังหนาวๆอยู่ดอกพี่น้องถึงสิมีแดดแต่ว่าก็ยังมีความหนาวอยู่คันเข้ามาทางในนี่ก็หนาวพี่น้อง ก็หนาวเนาะแต่ว่ามื้อนี้ข้อยก็เช้าเช้าวัน เช้าวันศุกร์กันนะ อ่ะเข้าไปคุยทางในพี่น้องพามาเบิ่งบรรยากาศแล้วก็ไปคุยทางในมันหนาว <laughs> มันหนาวเนาะมื้ออื่นข้อยก็สิไปเมืองยอร์กคือเว้าสู่ฟังนั่นล่ะพี่น้อง ไอ้พอดีเมื่อวานนี้เนาะข้อยไป เมือง เนเวิร์กออนเทนน่ะนะพี่น้องก็เลยไปถ่ายบรรยากาศ อ่าหมู่บ้านเนาะหมู่บ้าน ข้อยถ่ายบรรยากาศหมู่บ้านในประเทศอังกฤษมาสู่เบิ่งอะนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ อ่าไปอันเมืองเนเวิร์กออนเทนเอา เอาของไปให้ลูกค้านะพี่น้องเพราะพอดีลูกค้าเขาสั่งของไว้เนาะ สั่งของไว้หมายถึงว่าอันพ่อน้องเจสสิก้าเราไปขายของที่สีนาปนีคนที่มาซื้อน่ะเขาก็สั่งของมาถามมีอันนี้อันนี้อันนี้เอามาให้ในเด้อจังซี่เนาะ ก็เลยเอาไปให้เขาแล้วก็แวะซื้อของ อ่าอยู่ร้านมาริสันเนาะอ่ามาริสันนี่มันก็สิมีอยู่ซุเมืองเนาะพี่น้องเนาะก็ซื้อมาของแล้วก็ไอ้ทางผ่านมาก็ไปเห็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเขาก็เลยถ่าย บรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะไอ้เบิ่งแต่อยู่เรือนข้อยหลายก็สิเบื่อเนาะพี่น้องเขาก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะ ก็ถ่ายอันหมู่บ้านนั่นก็เป็นหมู่บ้านน้อยๆเนาะพี่น้องพอดีมันมีไอ้ เขาเขาเขียนว่าสวนญี่ปุ่นน่ะนะพี่น้องสวนญี่ปุ่นพวกข้อยก็เลยอยากไปเบิ่งนะแต่ว่าวันพฤหัสเขาผัดปิด วันพฤหัสผัดปิดปิดกลับไปปิดมื้ออันเฮาไปเนาะวันจันทร์กับวันพฤหัสเขาปิดนะพี่น้อง ก็ก็เลยไปถ่ายรอบๆหมู่บ้านให้เบิ่งเนาะเป็นหมู่บ้านน้อยๆแต่ว่าอ่าน่าอยู่เนาะคือกันกับหมู่บ้านสโตหม้องเขาอยู่นี่ล่ะพี่น้องเป็นหมู่บ้านน้อยๆแต่ว่าก็น่าอยู่จังซี่นะ หลังจากหันละกามาเนาะหมู่บ้านก็โชคดีอยู่ได้พี่น้องไปซื้อลอตเตอรี่ก็ถูกอยู่ได้สิบปอนด์ <laughs> ซื้อมาห้าปอนด์ได้สิบปอนด์ก็ได้กำไรห้าปอนด์นะรู้สึกว่าช่วงนี้ถูกลอตเตอรี่บ่อยเด้พี่น้อง ไอ้ซื้อมาสามเทื่อก็ถือถูกซื้อก็ถูกกันนะพี่น้องรู้สึกว่าถูก อ่า เทื่อแรกก็ยี่สิบปอนด์เนาะเทื่อเมื่อวานก็สิบปอนด์ก็ถือว่าโชคดีเติบอยู่เนาะ คันคันแบบนี้ก็ถือว่าโชคดีอยู่ข้อยคิดว่ามื้ออื่นข้อยเปิ้มไปเมืองยอร์กก็อาจสิได้ของดีอยู่บ่จักนะ ก็ถามมาลุ้นเบิ่งพี่น้องค่ะบ่ค่ะบ่ได้ก็บ่เป็นหยังนะอย่าไปซีเรียสเนาะกับเรื่องของพวกนี้เนาะ นั่นล่ะพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศเลยเนาะพี่น้องว่าหมู่บ้านที่ข้อยเว้านี่เป็นจั่งใดเสียงก็ยังบ่ดีปานใดเนาะยังมีเสลดอยู่แถวอยู่คอนี่นะพี่น้อง กับกับอาการอ่อนเพลียก็ยังมีอยู่แต่ว่าไอ้ไอ้เชื้อเบิดและล่ะพี่น้องเชื้อเบิดแล้วพอน้องเจสสิกาเราก็ตรวจล่ะแต่แต่ข้อยมีความรู้สึกว่ามันก็เบิดแล้วล่ะเพราะว่าค่ะพอน้องเจสสิกาเบิดข้อยก็ต้องเบิดนะ <laughs> เพราะว่าข้อยดีขึ้นกว่าเราเนาะพี่น้องเอาไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าสิเป็นจังไดมา North Clip Clifton North Clifton
Clifton.
Clifton
Clifton.
Clifton
Bit better.
This way เลย
I wouldn't know where to start. I mean, it's well signposted down there, but once you get here, you don't know where to go, do you?
Nice village เนาะ It's look clean.
Don't know. I'm guessing to the right.
River tent โอ้ have river tent ด้วย ตรงไปก่อนดิดิ You can come back.
Uh-huh.
โอ้
Meditation and Japanese Center this way.
นี่เลย
Who knows, they might be selling foodie woody for you, huh? You don't have to go all the way Gainsborough woo woo.
Don't know. Think. Oh, big house เนาะ
Mm-hmm. Oh, it's there closed though, huh?
I quite like this I quite like this village สวยเนาะ
Mm-hmm.
But then near the water เนาะ
I think it's this one.
Near water. Oh, that one ฮะ
It's got a big amethyst crystal there.
Close. อ๋อมี Buddha ด้วยนะ
Monday, Thursday closed.
It's good luck เนาะ
I'd have to go there for sure.
อ๋อ
Temporarily closed.
ก็ nice village.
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 Mm-hmm.
โอ้ look at that over there สวยมากอืมงาม
Japanese garden center car park around the back, huh?
อืมอ๋อนี่แฮะบ่
Yeah, is it? Around the back here.
เอ้าไปทำไมล่ะ เนี่ย
I don't think they get many people though, do you?
เออ It's nothing there. ไปไป
But we'll come though another day.
อืม
Yeah.
อืมหมู่บ้านนี่น่าอยู่ดี Not big, but not big village, but look nice.
But it looks nice.
อืม
Come on.
What?
Use some more English words.
<laughs>
Is it going to the blooming take you in the car and then you don't use any of it, you know?
โอ้ยเบื่ออืมเออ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 
That's it.
โอ้งาม Nice.
Quite nice.
เออ nice.
Relaxed.
เออ That one too, look. Yeah,
Mm-hmm.
nice.
North Clifton.
อืม What about ตรงไป
We'll have a
here? What is that?
oh, another day.
Okay.
We'll um Well, have a look on Rightmove.
อือฮึอืม
Yeah. Yeah.
Ooh, that one look, it's big over there. It's yellow. Who have this soil, Matthew? อันนี้ this soil สวยเนาะ
Mm-hmm.
เสร็จแล้ว มาตะทุละพี่น้องพามาชมบรรยากาศ เออ น่าอยู่ว่ะแถวนี้ Not far from the road here.
Mm-hmm. So what did you do with the? F- uh, was it warm today or not?
อืม fourteen. Not too cold, right?
Mm-hmm.
ฝนสิตกห้ามหัวพุ่นมืดตื้อ
No. Not in use.
Not in use.
Yeah.
บรรยากาศ เมืองอังกฤษพี่น้องมีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาทุ่งไร่ทุ่งนาแบบหลาย Windmill, windmill, windmill. Where we are? Oh, here.
Mm-hmm. Courtyard tea room.
อู้เนี่ยบ่
Didn't know they had a tea room there, did you?
เนาะ
These little places they should make more popular, no?
อือฮึ
The motorway to clear the the filter of the engine, you know.
Engine. อ๋อโอเค
Give it a good, you know.
โอเค
But if I hear
โอ้ยมืดแฮง
twenty miles an hour, I'm not giving away one hundred pounds to police if they like hiding at the end of this road, you know.
อืม เลยเลย <laughs> ตำรวจ ตำรวจมาดัก
Wow, that's dark, isn't it?
พา ฮะ
Dark, isn't it?
อืม very dark.
Very dark.
Very dark.
Dark.
You see any police?
Oh, yeah.
เบิ่งหมู่บ้านพี่น้อง หมู่บ้านที่ประเทศอังกฤษ นี่มันมันนอกอยู่ในนี่ ไกลจากในเมืองเติบแถวนี้ ออกไปนี่ก็เป็นทุ่งนาเลยบัดนี้ ออกจากหมู่บ้านก็เป็นทุ่งนา เบิดแล้วเป็นป่าเป็นทงเลยบัดเป็นป่าเป็นทงนาต่อไปอีกหมู่บ้านหนึ่งแค่แม่เพิ่งรู้ว่าโรสแมรี่มันก็มีดอกด้วย
Oh, you can boil that, Mum, and make that hair thing I said.
Really?
Yeah, that's the hair thing I was on about.
โรสแมรี่นี่เหรอ เอามาทำอะไรมาต้มเหรอ
Yeah, you boil it and then you put it. I can't remember. Yeah, I think you just boil it and that's it.
แล้วก็เอามาหมักผม
Uh, yeah, then you just spray it. Use use a spray and then put it in your hair. Just put it in your hair.
เหรอ เอาไปบอยเลยถ้างั้น
I'll search it up later for you, or you can do it.
อืมแมทธิวทำไมไม่มาช่วย เล่นเกมแน่ๆเลยรีบ <laughs> ใช่ไหม
Yeah.
กำลังเล่น <coughs> เกมอยู่ใช่ไหมอ๋อน่าสู
Yeah, but there's not much.
หึ
I don't know, they haven't all frozen, only like half of them are.
เอาเอาทำไมไม่เอาอีกอันหนึงล่ะลูก อีกอันหนึง มัน
Is there another one?
มันก็มีตั้งสี่อันผลได้หา เอาเออ
Is there? Look, there's water. Look, bubbles.
มันยังไม่นั่น
Isn't that cool?
เออ มันยังไม่เสร็จ
Mm.
สูเอาไปใส่เก็บไว้ที่ละลูก